เอาละครับนะขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่ผมBUBULIGHTNINGเช่นเคยนะผม วันนี้เนี่ยก็จะมาเอาชีวิตรอดต่อแล้วนะเป็นไง นะครับก็ที่เห็นเกาะผมเยอะอย่างนี้ก็หลังจากที่ผมปิดคลิปไปนะครับผมก็ได้ทำการวิ่งกลับมาที่เดิมแล้วก็ขุดเหล็กไปแล้วก็มาเผาทำเป็นเกราะนะครับแล้วก็ทำเป็นอาวุธนิดหน่อยนะครับผมนะแล้วก็ยืนขังตัวอยู่ในนี้รอคลิปต่อไปครับก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ขอโทษด้วยครับที่ไม่ได้ทำให้ดูนะครับผมนะก็ โทรศัพท์ผมมันอะไรนะพื้นที่มันน้อยไง นะครับ โทรศัพท์พื้นที่มันน้อยก็ ทำยังไงได้อะ ใช่ครับวิธีเปิดกล่องนี้นะครับนะก็วางดินไว้ก่อนแล้วก็เอาพลั่วนี่ครับไม่ให้พลั่วมันจอบมากๆปึ๊บ ปึ๊บด้านบนครับแล้วค่อยเปิดได้ เห็นไหม โอเคเดี๋ยวเรา ขุดมาใช้เลยนะ อาจจะย้ายบ้านกันนะครับผม โอเค มา เก็บมาให้เบิดเลย โอเคครับ เราจะทำการย้ายบ้านไปที่ที่มันออกจะดีกว่านี้หน่อยนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มเช้าแล้วนะครับผม ไม่ถึงตอนที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้ผมมาเล่นตอน 7:37 นะครับผมแต่ในเกมก็ยังเป็นกลางคืนอยู่นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาแร่กันนะครับผม นะไป ตอนนี้ของผมโคตรฟูเลยนะ เดี๋ยวเราทำการ เก็บของไม่จำเป็นไว้ด้านบนนะ <coughs> โอ้ยทำไมเสียงเป็นอย่างนี้วะเนี่ย โอเค นะครับเมื่อผมขุดมาตรงนี้ใช่ไหมผมมาขุดหินตรงนี้ออกแล้วดินนี้มันถล่มลงไปไงผมเลยลงไปเอาเหล็กมานิดหน่อยครับเฮ้ยมีสลามด้วยโคตรดีโชคดีเลยครับสลาม เฮ้ยแปลว่าไปทำไมสลามมันมาอยู่ใต้ดินวะครับนะ สงสัยเราอยู่ใกล้บ้านแม่มดนะครับสลามมันเยอะนะใกล้บ้านแม่มด ไม่รู้เป็นเพราะอะไร นะ สลามตรงนั้นก็ตายไปหมดเลย นะครับ โอ้โหของผมเต็มแล้วตอนนี้ เดี๋ยวนะ เพื่อเป็นการที่แบบ ยังไงอะไม่ให้เปลืองพื้นที่ครับแล้วก็ มา โอเค อ่ะผมกดโดนเลยมั้ย แป๊บโอ เค โอเค ไป เดี๋ยวเราไปขุดเหมืองกันต่อเลยนะเหล็กก็ฐานก็สำคัญนะผม เราเก็บฐานไปหน่อยสักนิดก็ดีนะผมนะเผื่อไปทำท็อตไง ในถ้ำมันมืดนะฮะ โอเค ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำแบบให้มันปิดเสียงสั่นได้ยังไงนะ เวลาเราขุดบล็อก เวลาขุดเสร็จมันก็จะดังแบบปื๊ดๆอย่างเงี้ยผมไม่ชอบอะ มันจะยังไงนะ มันจะกลบเสียงผมอะครับนะ ก็ไม่ชอบ ถ้าใครรู้วิธีเอาออกก็บอกด้วยนะครับ เสียงแบบเวลาทุบบล็อกมันดังอึดๆเนี่ย ที่ผมปิดเสียงไว้เพราะผมกลัวมันอันนั้นอุดเสียงผมไงนะ ผมเล่นในมือถือไง ผมไม่ได้ใส่หูฟังแบบเพื่อให้เสียงมันดีเหมือนในคอมไงนะครับ โอเคนะครับ ก็ต้องเข้าใจกันอะไรวะเนี่ย ขวานแรงกว่าดาบนะครับ ถ้าตบแล้วก็ชาร์จ ตบแล้วก็ชาร์จ นะครับ มาจากไหนวะเนี่ย มาแต่ไหน โอเค ปิดน้ำครับ หายไปดิน้ำ โอ้โห มันไหลมาจากตรงนี้อีกล่ะ ชึบ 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 เดี๋ยว ชึบ โอเค โอเค ไม่มีอะไรนี่หว่า ลงมาทำไมวะครับเนี่ย ลงมาทำไมวะ นะครับ ให้ตายสิ โอเค ตรงนี้ก็มีเหล็กนะ ก้อนเดียวมาทำไมวะเนี่ย แต่ก็ดีไม่มีอะไรเลยนะ จึ๊บ ปึ๊บ โอเค สวย นะครับผม เดี๋ยวทำไมที่อัดคลิป ทำไมที่อัดคลิป <laughs> ทุย ทำไมที่อัดคลิปผมมันบั๊กวะ อะ What วัดนี่แปลว่าอะไรนะผม What ไปอะ ไป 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 ปึ๊บ เก็บมา ไป สวย โอเค ไป นะครับ จึ๊บ โอเค ต่อไปไปทางนี้กันเถอะ เราถอดมาไว้ใกล้ๆมือก่อนดีกว่านะครับ อาหารไว้ตรงนี้ โอเค โอ้แมงมุม นี่ มาดี โอ้เราต้องไปตรงนั้นกันนะครับผม เฮ้ย เจอสปาว เย็ด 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 ทุกคน คุณโชคดีเลย เจอกุ้งสปาว โอ้โห ถ้าเจอนี่โคตรโชคดีนะ โอ้โห ดูดิ ดูของดิ ผมจะเก็บกลับไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวเราเก็บของสำคัญไว้ในนี้นะ เก็บของสำคัญเอาไว้นะ กระดูกสำคัญนะครับผม สลามบล็อกก็สำคัญ อันนี้มาทำเป็นนี่ แบบนี้ แล้วก็ คราฟเป็นไอ้นี่นะเพื่อไม่ให้เปลืองพื้นที่นะผม นี่ก็เก็บไว้ในนี้ เก็บไว้ในนี้ เนื้อซอมบี้ เนื้อซอมบี้เอาไปแลกของกับวิลเลจเจอร์ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะเนี่ย โอเค ได้ gunpowder มาด้วยนะครับผม เป็นอะไรที่จัดว่าดี จัดว่าเด็ดเลยนะ มีขยะอะไรที่เราต้องเอาทิ้งไหม ไม่มีแล้วนะ หนังมีประโยชน์ปะวะ น่าจะไม่มีประโยชน์อะไรนะผม กล่องก็เก็บไว้เถอะนะ เก็บของนี้มานะผม แล้วก็เกือบมาครับ โอเค สวย ดูกล่องนี้กันนะครับผม โอ้โห นี่มันขุมเซิร์ฟ ขุมเซิร์ฟเชิดๆในเคียพื้น เว้ย นี่มันขุมเซิร์ฟชัดๆ มันขยะอะไรมา ไม่ โอเค กล่องมา ไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่มีอะไรสำคัญ จะว่าไปเราสร้างบ้านตรงนี้เลยก็ได้นะ เราทำ spawn ดีไหมไอ้ทำฟาร์มเนื้อซอมบี้ไหมฟาร์มเวลเงี้ย ฟาร์มเวลนะครับผม นะ วิธีฟาร์มเวลก็ นะครับ เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค พอดี เปเวอร์ เราเอาแค่ 6 บล็อก เฮ้ย เอา 7 บล็อกดิ โอเค กล่องตรงนี้โคตรที่จะไม่สำคัญเลยนะครับ เอามาทำไมวะเนี่ย ช่างมัน ให้มันลอยอยู่นี่แหละนะ จากนั้นก็ทุบต่อนะครับ จึบ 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 ของมันนั้นก็รอให้มันรีหายไปเถอะนะ ไม่ต้องการนะครับ โอ้โห เรานี่ก็ตกลงมาด้วย โอเค ตกเข้าไป เผื่อได้อันนั้นไง เรียกว่าอะไรไม่รู้นะ แต่ที่เรารู้ก็ไม่รู้แหละ คืออะไรวะ คืออะไรวะ ที่รู้ก็ไม่รู้ ผมเป็นอะไรวะเนี่ย จึบ โอเค มา เราทำฟาร์มเลเวลกันนะครับ ตรงนี้เราก็สร้างบ้านด้านบนนี้เลยก็ได้นะผม ผมปักท็อตเอาไว้แล้ว ซอมบี้อะไรไม่เกิดนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ดีเลยนะ อันนี้ไม่ต้องการ ผมแบบ โคตรเกลียดเลยเวลาของมันเยอะอย่างนี้นะผม แบบมันหาที่เก็บไม่ได้อะ มันจะทำยังไงได้ล่ะครับ นะ มันจะทำยังไงได้ มันไม่มีที่เก็บให้แล้วอะ นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเก็บของไว้ในกล่องแล้วกันนะ โอเค สร้างบ้านในนี้ก็ได้นะเนี่ย นะครับ เก็บ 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 เดี๋ยวเราค่อยมาย้ายนะผม แล้วไม่ก็สร้างบ้านอยู่ในนี้เลยก็ได้นะครับผม นะ ตรงนี้นะครับ จากที่ผมดูมานะ เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มัน7บล็อกพอดีนี่หว่า เราต้องขุดเข้าไปอีกนะครับ โอเค เก็บ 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 แล้วเราก็ต้องหาน้ำมานะผม วาง แล้วก็ เอาเหล็กมา ตัวคราฟ เอาถังมา นะ โอเค เอาเหล็กใส่เข้าไป ใส่เข้าไป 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 เข้าไป ไป เข้าไป นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาเตาเผานะครับ มา ทำเป็นไอ้นี่นะ โอเค จึบ จึบ โอเค ขนมปังหน่อยครับ โอเค เราต้องประหยัดอาหารเอาไว้นะ เดี๋ยวมันไม่เพียงพอนะผม นะ เนื้อซอมบี้นี่ก็เอามากินเถอะนะฮะ โอเค มีอะไรก็กินกินไปก่อนนะครับผม ให้เราเข้าไปหาน้ำมาวางนะครับ มีเหล็กด้วยวะ gravel วาง gravel วางไม่อยู่นะครับ อ่ะ ได้นี่มาเฉยเลย ดีแล้วนะ ดี ไม่ทำไฟแช็กไง นะครับ โอ้ดูด้านล่างนั่นดิ ยอด เดี๋ยว part หน้าเราอาจจะลงไปด้านล่างนั้นก็ได้นะผม โอเค เดี๋ยว คอยดูไปเรื่อยๆนะผม นะ อันนี้จริงเราสร้างบ้านอยู่ในนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะมัน ก็อยู่ใกล้ดินอยู่นะครับ ว้าว ดูนั่นสิ เดี๋ยวเอาไว้ part หน้าเราถึงไปนะผม เรียกว่า part นี้จะมีเวลาไม่เพียงพอนะอีก2 นาทีครับผม อู้ โอเค ได้น้ำแล้ว ได้น้ำแล้ว โอ้สุดยอด ดูด้านใต้นี่ครับ มันน่าจะมีเหมืองนะว่าไหม ว่าไหมครับทุกคน น่าจะมีเหมืองเนาะ จึบ ขนาดนี้ต้องมีเหมืองแล้ว นะ ไม่มีบ่ได้แล้ว เนี่ย เดี๋ยวเราไปตักน้ำมาใช้นะผมนะ เพื่อทำแบบฟาร์มนะ ฟาร์มเลเวล ในเขียบ ระเบิดเลย กูไม่กลัว ระเบิดเลยครับ ผมไม่กลัวครับ ผมเกาะหนาครับ ไม่ใช่อะไร โอเค ปั๊บเข้าให้ โอเค เราเก็บไม้กลับไปด้วยนะครับ ไม้สำคัญนะผม เพราะเราอยู่ใต้ดินแต่เราขาดแคลนไม้นะครับผม อู้ดูดิ ทุกคน อันนี้ก็เป็นแบบ คล้ายๆกับในการ์ตูนอะไรสักอย่างอะที่มันแบบเป็นหลุมไร้ก้นนะครับนะสุดยอดอะดูดิ นะครับ เดี๋ยว part หน้านะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้